อ้าย อุ้ย พี่อ้ายครับพี่ ลิปสติกจ้า เอื้อยน้องจ้า งามๆจ้า โอ้โห ขาวมื้อนี้พ้อแต่หมู่สองจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 จ้า มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าจ้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกับสาวยุ้ยบ่าวในวงใจพี่น้อง สิได้เก็บเห็ดหยังแหน่จ้า สิโชคสิหมานบ่จ้า สิโชคสิหมานคือมื้อวานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า ระโงกเหลืองจ้า ก่อแดงจ้า เฮ้ย โพดโพแท้ จุ่มหนึ่งจ้า หาลุ้นนำกันเด้อจ้าพี่น้อง สิคือมื้อวานบ่ ป๊าด อ้าย อุ้ย
แฝดสามครับ
พี่น้อง โพดโพแฮงจ้า เผิ้งขาลายจ้า อ้ายดอกหนึ่ง
บ่เห็นเลย
เห็นแล้ว องบัง ลิปสติกจ้า เมื่อวานได้สามหลอด อุ้ย แต่มันจุ่มสิซ้ำได้ละจ้าพี่น้อง ดอกเดียวปนอิ่มเบิดเฮือน อุ้ย ระโงกขาวจ้าพี่น้อง อุ้ย งามอยู่ ดอกหนึ่งจ้า กำลังเมินตากบ สองบานจ้า
ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่เปียกบ่เปื้อนครับพี่น้อง
เผิ้งขาลายจ้า เผิ้งครามจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกจ้า ก่อแดงจ้า พ้อสองดอกเด้อจ้าพี่น้อง เอื้อยน้องจ้า เฮ้ย นี่ น้องเพิ่น ผิดกันแฮงจ้ะ ก่อแดงจ้า ลงบอกว่าจ้า งามๆจ้าพี่น้อง น้อยโพ้นเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย งามแฮะ ขาลายเลือดจ้า งามๆจ้า ทั้งพี่อ้ายอีกดอกนึง สามดอกจ้า อ้าวพอแล้วจ้าพี่น้อง
หมู่หนึ่งเนาะ
แมนจ้า หัวนี่คือสิถือหอยกิน หอยกะหาเฮ็ดคือกันกับคนเด้อจ้าบาน พี่อ้ายครับพี่ นี่ อ๋อ มึงไง นี่ นี่จ้าหมู่หนึ่งจ้าพี่น้อง เก็บจ้าบานนี่ โอ้ย ถือหอยเดือแทะจ้า ตัวนี้ปอดจ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง
ก็สันสีงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ กำลังพอเป็นหมู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ละมื้อก็ขาดการยากจ้ะกระหลุนไปนำกันคือเก่าละจ้ะพี่น้อง ตัวน้ำเฮาสองคนจ้ะ ดอกบักใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
อ้าวเหลืออยู่ดอก
<laughs> ดอกนี้ติเอาไว้เพิ่นกินดอกนี้ เอาดอกนี้จ้ะ โอ้ โอ้ยเมื่อวานเฮามา บ่เห็นจ้ะพี่น้อง
จูมเพิ่นสิน้อยแน่เด้อครับระโงกเหลืองเนาะ
จ้ะ อันนี้บานเอาได้จ้ะเพราะว่าเพิ่นมาถือฝนจ้ะ นี่ผงช็อกโกแลตจ้า ก่อแดงจ้า ก่อแดงแกงแล้วน้ำเป็นน้ำสีเย็นตาโฟ อุ้ยสองตัวละอ้าย
สองบ่
สองจ้ะ นั่น
ถือเคลียร์มาหรือจังได
โอ้ยแมนอีหลี แมงจ้า
เสียทีแต่บ่มีหมูเนาะ
จ้ะ เพิ่งข้ามจ้า พี่อ้ายละงู งะเลยจ้ะ เพิ่งข้ามจ้า ขาลายเลือดจ้า ละงูขาวมื้อนี้พอแต่หมู่สองจ้ะพี่น้อง เอ้ย ดอกเดียวโทนโทน ผึ่งขาลายจ้า โอ้ย
เมื่อวานมาจังได๋แม่พ่อมี
จัก ตากายไปจักมื้อวาน เจอกันช้าไปนิดโอ้ย
พอของใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง
พอของใหญ่จ้า พอบานก็เอาบานหน่อยเนาะ
แม่นครับ บัดยามมาเพิ่นบ่มีก็มีเด้อครับ
เฮ็ดแต่ละมื้อ บ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
คันเว้นไว้บัดมาเบิ่งอีกบัด
บาน
บาน
ผึ้งแดงข้ามจ้า ก่อแดงจ้า โฮมนี่มีสองดอกจ้ะ พี่อ้ายดอกนึง ก่อแดงจ้า งามๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามๆจ้า กลางโพนเลยจ้ะพี่น้อง
หาขาว
จ้ะ โอ้ย หูกเหลืองจ้า
โทนเนาะ
โทนจ้ะ จากโทษยามใดสิพอเท่นเนาะกลางโพนอีกแล้วจ้า อุ้ย
ดอกน้อยเพิ่นบ่
แม่นจ้ะ ผึ้งขาวจ้า เห็ดกะขาวคือกันจ้ะพี่น้อง
พอแต่แบบนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า ละโงกขาวจ้ะ
โอ้มาบ่ทันจุลุเลยครับพี่น้อง
บ่ได้ว่าจุลุเลย <laughs> ก่อแดงจ้าโอ้ย
โอ้ยขา
อุ้ย มาปวดโผขาแต่ใจพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เอ้า เตมาในนี่อ้ายไผเอ้ย
งานบ่
เฮาสองคนนี่แหละเนาะ
โอ้บ่มีไผดอก
ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ ออกเป็นหมู่ก็มีแต่ แบบนี้จ้ะพี่น้อง
บ่แม่นเวลาเฮามาเนาะ
จ้ะ
ต้องมาแต่ดึกครับ แนวนี้ โอ้
เขาโครงการไปแน่เนาะ
แดงแป๊ดครับ เอาพอได้อยู่
ก่อแดงจ้า
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
มื้อนี้เฮ็ดก็เป็นห่างๆครับพี่น้องห่างห่างถูเฮ็ดเนาะ
จักว่า จ้ะจักว่าจังใดจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี้เก็บแบบเป็นหมู่เป็นบูมๆเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้ห่างจ้ะพี่น้อง
เพิ่นเว้นมือออกบ่จัก
แม่นจ้ะก็รอลุ้นกันมื้อต่อมื้อจ้ะพี่น้องว่าสิได้เก็บเฮ็ดหยังแหน่สิหมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งผลงานโดยรวมของพ่อปามีกับแม่ปามีเลยจ้า
ครับผมหลักๆของเฮาก็สิเป็นเห็ดละโงกครับพี่น้องแต่ว่าหลายแต่บ้านเนาะ
จ้ะ
นี่ครับเห็ดบ้านเฮาแยกไว้ครับพี่น้อง
เฮ็ดบ้านแยกแล้วจ้ะพี่น้องตานี่
ครับผมจุ่มๆก็มีอยู่ครับพี่น้อง
นี่
บ่ได้ไข่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิเป็นเห็ดกอครับเห็ดผึ้งขาลายเนาะ ละโงกขาวละโงกเหลืองมีเห็ดหยังอีก
จ้า เฮ็ดผึ้ง ขาวผึ้งไข่จ้ะพี่น้อง
ผึ้งข้ามเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็ถือว่า พอได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าได้บ่หลายเนาะ
จ้า จ้าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องหมานค่อยๆจ้าหมานบ่แห้งเนาะพอปะมีเนาะ
<laughs> ครับผมผลงานแต่ละมือก็บอกบ่ถือครับพี่น้องมือออกหลายออกหน่อยเนาะมือทันมือบ่ก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง
จ้า มื้อได้หลายก็ได้หลายมื้อได้น้อยก็ได้น้อยจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ายังได้อยู่เนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า